สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลกค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับบรรยากาศการเรียนจริง โดยพิธีกรสุดพิเศษของเราไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เมเม่พาทุกคนมาอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของนักสร้างเทคโนโลยีรุ่นใหม่ เราให้ความสำคัญทั้งภาคทฤษฎี และการลงมือปฏิบัติจริง อาจารย์ของเราไม่ใช่แค่สอน แต่เป็นโค้ชและร่วมสร้างไปพร้อมกับนักศึกษาค่ะ ห้องแลบที่นี่ทันสมัยสุดๆ ค่ะ แลบระบบควบคุม แลบ robot แลบไฟฟ้าสื่อสาร หรือแลบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ค่ะ ที่นี่เราไม่ได้มีแค่การเรียนในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ เรายังมีกิจกรรมเสริมสร้าง soft skill ของชมรมต่างๆ และโอกาสฝึกงานกับบริษัทชั้นนำ
หากคุณมีความฝันในการเป็นส่วนหนึ่งของโลกเทคโนโลยี ภาควิชานี้คือจุดเริ่มต้นของคุณค่ะ พบกันที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก แล้วมาร่วมสร้างอนาคตด้วยกันค่ะ